สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ่นและหมอแว่นตาพุทธมณฑลสายห้า วันนี้นุ่นจะมาพูดถึงการเตรียมตัวอย่างไรก่อนมาวัดสายตาตัดแว่นเลนส์โปรเกรสซีฟค่ะ การเตรียมตัวก่อนมาวัดสายตาจะช่วยทำให้การตรวจวัดสายตาเป็นไปอย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ หนึ่ง ก่อนมาตรวจวัดสายตาควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ และหลีกเลี่ยงการใช้หน้าจอมือถือหรือใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อลดการเพ่งของดวงตาค่ะ สอง หากท่านที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำ ควรถอดคอนแทคเลนส์ก่อนมาวัดสายตาอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เพื่อเป็นการพักกระจกตาค่ะ สาม หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าจะมีผลทำให้ความดันโลหิตสูงได้ค่ะ การเตรียมตัวก่อนมาตรวจวัดสายตายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาพูดในคลิปถัดไปค่ะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้นุ่นและร้านหมอแว่นตาพุทธมณฑลสายห้าด้วยนะคะ